เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลย ไม่ถึงสิบนาทีครับไม่ถึงห้านาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบบาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Stick War Legacy ภาคใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมก็ มีน้องคนหนึ่งนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ไม่อยากได้เมนูมอนนะครับอยากได้เป็นเพชรอย่างเดียวนะครับผมโอ้โหก็เอาใจยากนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นเพชรอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็จำข้อมูลที่เราเคยเล่นไว้ด้วยนะครับ เราไม่ต้องซื้อมาใหม่เลยนะเราก็แค่ใช้ไปนะครับ แล้วก็ อืมเห็นไหมอันนี้คือผมเพิ่งโหลดมา มันก็จำข้อมูลเก่าของเราไว้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ซื้อใหม่ได้เลย ตัวเกมนี้ก็จะมีแค่เพชรอย่างเดียวที่จะ ให้ได้นะครับ อืม แล้วก็เอาไปซื้อพวกนี้นะ แล้วก็ไม่มีวันลดด้วยนะครับ ยิ่งเราซื้อเท่าไหร่มันก็ไม่ลดนะ ก็คือข้อดีนี่ครับ จริงๆมันก็สำคัญทุกอย่าง แค่เราใช้ไอเทมเนี่ยครับเราก็สามารถชนะด่านได้แล้วนะ เอาตรงๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีอะไรเยอะแยะนะ แค่ไอเทมเยอะเราก็ชนะได้แล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ลองไปเล่นโหมดแข่งขันดีกว่า โหมดยากมากไปเลยนี่ครับ ดำเนินการ ยากมากรอบที่หนึ่งครับ Let's go อ่ามีสิบห้าอันเราจะอัพอะไร เราก็ต้องอัพ สายแท้งของเราอยู่แล้วเนี่ยครับ แล้วก็ธนูแล้วกัน <coughs> แล้วก็อันนี้ โอเคเดี๋ยวลองไปเล่นดูครับ จะเลือกเป็น จะเลือกเป็นพลทหารโล่นะครับ แล้วก็ นี่เราใช้รัวๆ ไม่ต้องกลัว โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ เยอะมาก แล้วก็เปิดบังไค โอ้โหดู เรียบร้อยมาดิ เปิดบังไคครับ มันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้สวนครับผมบอกเลย นี่อ่ะเยอะมาก อ่ะ จะบอกว่าเราโหดเกินนะครับ บอมจะแตกแล้ว ลาก่อนโอเค เป็นไงชนะได้แบบรวดเร็วนะครับจริงๆเราก็เห็นไหมพอเราเล่นด่านหรืออะไรชนะนะครับเราก็จะได้เพชรมาเพิ่มอีกโดยที่ เพชรเราก็ไม่มีวันหมดอยู่แล้วนะครับผมจะลองเล่นดู อ่าครับ รอบต่อไปเจอกับเกมเมอร์ เจอกับเกมเมอร์โซเว่นะครับ อืมอัพได้เพิ่มมากขึ้น ผมว่าอัพไอ้นี่ก่อนเลยตัวขุด ก็เหมือนเดิมเนี่ยครับอัพเป็นนี้ ก็เป็นธนู ธนูเสร็จก็อันนี้ยับ แล้วก็อันนี้ละกันพลังชีวิต โอ้โหเลย โอ้ให้มาหมื่นหนึ่งเลยเหรอ โอเคให้มาหมื่นหนึ่งแต่ว่า ตัวขุดน้อย ที่ขุดน้อยครับ ที่ขุดมาสักสิบ เฮ้ยเขาตีแล้วเหรอ มาดิ เหมือนจะตันแล้วนะ นี่ไง เจอเรียกพวกหน่อย มาเลยครับ พลโล่งเรา เราน่าจะงง บวกครับบวกเรียบร้อย บูทบูท บูทพลัง นี่ยับยางโหด ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือทัวร์นาเมนต์ยากมากแต่ว่าเราก็ ชนะได้อย่างง่ายดายนะครับ โอเค เจอกับเวิร์ด เจอกับเวิร์ดอีกแล้วครับงั้นเหลือสิบห้าเหมือนเดิมละแล้วก็เหมือนเดิมครับตามสูตร ตามแผน ตามแผนตามแผน แล้วก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยสองสองกองสองกองทัพ ไม่ต้องกลัวครับ แล้วก็ไปเลยครับ แล้วก็บูทพลังนิดหน่อย บูทบูท บูทบูท นะบูทบูทครับโอ้โห โอ้ยบูทแล้วมันปลาว่ะ บูทบูทแล้วมันปลา ไง นี่คือระดับยากมากนะครับ เรือกองทัพของเรา เรียบร้อยครับ ชนะได้อย่างง่ายดายนะครับประมาณนี้สำหรับ Stick War Legacy ที่ มีเพชรนะครับไม่จำกัดนะก็ มีน้องคนหนึ่งขอเข้ามาก็เลยจัดให้หน่อยละกันพอดีว่ามันอัปเดตพอดีนะครับสำหรับ Stick War Legacy นะครับ อัปเดตอะไรเยอะแยะมากไม่รู้นะครับตอนแรกมันไม่ใช่จะอัปเดตนะหลังๆมานี่อัปเดตรัวๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอัพรูปปงรูปปั้นไป โอเคครับให้มา สี่พันห้าโอเค เราก็ จัดที่ขุดมาแบบ ยี่สิบตัวนะครับโอ้ มันเรียกตัวได้แบบเร็วมากเลย แล้วก็เรียกกองทัพทหารมาสัก สามกองทัพนะครับผม โอเค ก็บุกเลยครับ แล้วก็ใส่ skill ให้มันด้วยครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โหเรียบร้อย เห็นไหมประมาณนี้เนี่ยครับผมโอ้โหมามาเป็นกองทัพเลยครับ โอ้ เขาเรียกยักษ์มาครับผม เขาเรียกยักษ์ตึงมา คือตัวขุดเราก็รอขุดนะ เอาแล้วคนผมเต็ม ยากนะ นี่ไงยากนะ ปาก ยักษ์เขาอึดมากครับ ถือว่าอึดมากๆ แต่ว่าตัวเราก็เยอะจัดนะครับ รับ damage ได้ประมาณห้าล้านเปอร์เซ็นต์ โป้งเป็นไง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Stick War Legacy นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ จ๊กเกอร์
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอเธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.